ที่วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายเจษฎาองค์อาจ ปศุสัตว์จังหวัด นายอำเภอหนองบัว หัวหน้าส่วนราชการ และเกษตรกรเข้าร่วมพิธี โดยประธานในพิธีได้กล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือให้แก่ตัวแทนเกษตรกร มอบสัญญายืมโคกระบือเพื่อการผลิต และผู้แทนเกษตรกรได้กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ โดยกรมปศุสัตว์ได้จัดทำโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติ โดยมีทั้งหมด สาม กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อนำไปส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกร กิจกรรมมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือ แก่เกษตรกรที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการ และกิจกรรมบริการด้านสุขภาพสัตว์ โดยทางจังหวัดนครสวรรค์มีเป้าหมายมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือ เป็นกรณีพิเศษจำนวน แปดสิบสาม ราย โคกระบือจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัว และไถ่ชีวิตโคเพศเมียจำนวน สาม ตัว ซึ่งการไถ่ชีวิตในวันนี้เพื่อจะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกร ภายใต้ระเบียบและหลักเกณฑ์ของธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบกับการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน สนับสนุนให้มีการรวมกลุ่มเกษตรกร และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารโครงการ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงตลอดจนมีการต่อยอดในการใช้ประโยชน์ และการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น